ถ้าหากว่าเด็กผู้หญิงคนไหนนะคะ มีหน้าอกก่อนอายุ แปด ปี มีประจำเดือนก่อนอายุ สิบ ปี นั่นแสดงว่าเข้าสู่วัยแรกรุ่นเร็วกว่าปกติ คือหนึ่งนะคะ ผลกระทบด้านร่างกาย กับสองก็คือผลกระทบทางด้านจิตใจกับเด็ก ลูกเพิ่งหกขวบ เป็นสาวเพราะบำรุงมากเกินไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะคะ คุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ เครียดมากเลยค่ะ เมื่อพบว่าลูกสาวเพิ่งอายุหกขวบ เข้าสู่วัยสาว ซึ่งสาเหตุเกิดจากของบำรุงฝีมือคุณยาย ซึ่งเด็กสาวสมัยนี้เป็นกันเยอะมากค่ะ และมันส่งผลกระทบทั้งทางด้านร่างกาย แล้วก็จิตใจของเด็กค่ะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ตามคำบอกเล่าของคุณแม่นะคะ ลูกสาวเนี่ยอายุหกขวบค่ะ แต่ว่ามีรูปร่างโตกว่าเพื่อนๆ ขณะอาบน้ำพบว่าบริเวณหน้าอกบวม แล้วก็แข็งกว่าปกติ เมื่อลองกดนะคะ ก็บ่นว่าปวด ด้วยความกังวลนะคะ เช้าวันรุ่งขึ้นก็เลยพาลูกสาวไปตรวจ ถึงได้รู้นะคะว่าลูกเนี่ยเข้าสู่วัยแรกรุ่นแล้ว แล้วก็เข้าสู่วัยแรกรุ่นเนี่ยเร็วกว่าปกติ แถมกระดูกมีอายุมากกว่าอายุจริงถึงสองปี ต้นเหตุก็คือเมนูโปรดและอาหารบำรุงที่ทำจากฝีมือคุณยาย คุณหมอเขาวัดสัดส่วนของน้องคนนี้นะคะ อายุหกขวบนะคะ พบว่าน้องเนี่ยสูง หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม แล้วก็ได้ทำการอัลตราซาวด์ร่างกายนะคะ พบว่าหน้าอก มดลูก แล้วก็รังไข่ของเด็กกำลังพัฒนาทั้งหมดค่ะ และนี่นะคะเป็นสัญญาณของวัยแรกรุ่น และพบว่ากระดูกของน้องนะคะ ตรงกับเด็กช่วงอายุ แปด ปี ซึ่งหมายความว่ากระดูกของน้องนะคะ เจริญเติบโตไปเร็วกว่าอายุจริง สอง ปี และคุณหมออธิบายนะคะว่าความสูงมาตรฐานของเด็กอายุ หก ขวบเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก เซนติเมตร และส่วนสูงเฉลี่ยของเด็กอายุ แปด ปีนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เซนติเมตร ซึ่งน้องคนนี้นะคะ มีส่วนสูงที่เตี้ยกว่าค่าเฉลี่ยของเด็กในวัยเดียวกัน และจากการคำนวณส่วนสูงของคุณพ่อคุณแม่ของเด็กนะคะ ส่วนสูงในอนาคตของเด็กเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร แต่จากการตรวจร่างกายนะคะ พบว่าอายุกระดูกในปัจจุบันของน้องเนี่ยเจริญเติบโตไปมากกว่าอายุจริงถึง สอง ปี ดังนั้นนะคะ อาจจะทำให้ส่วนสูงของน้องนะคะ ที่คำนวณจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่น่าจะสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ส่วนสูงของน้องน่าจะต่ำกว่านั้น หรืออาจจะสูงได้เพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรเท่านั้น หรือบางทีนะคะ อาจจะไม่สามารถสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรด้วย และจากการพูดคุยซักถามกันนะคะ ของคุณหมอกับคุณแม่ของน้องนะคะ ก็พบนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้น้องเข้าสู่วัยแรกรุ่นเร็วกว่าปกตินั่นมาจากอาหารและน้ำที่น้องกินเป็นประจำทุกวันค่ะ เนื่องจากน้องนะคะ มีโรคประจำตัวก็คือเป็นโรคกระเพาะอาหารนะคะ คุณยายจึงมักจะตุ๋นโสมเกาหลีบำรุงให้ทุกวันค่ะ แล้วก็ให้ดื่มนมผึ้ง ถั่งเช่า รังนกนะคะ เพื่อเพิ่มภูมิต้านทานให้กับน้อง ส่วนเมนูโปรดของน้องนะคะ ก็คืออาหารทอด อาหารมันๆค่ะ แล้วก็ผลไม้ที่มีแคลอรี่สูงนะคะ เช่นทุเรียน ขนุน สับปะรด ซึ่งเมนูต่างๆเหล่านี้นะคะ ที่น้องชอบกินแล้วก็กินเป็นประจำทุกวันเนี่ยค่ะเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็ไปกระตุ้นทำให้น้องนะคะ เข้าสู่วัยแรกรุ่นได้เร็วกว่าปกติ สรุปสุดท้ายนะคะ ระหว่างการสนทนาของคุณหมอกับคุณแม่ของน้องนะคะ สรุปก็คือคุณหมอบอกว่าน้องเนี่ยเข้าสู่วัยแรกรุ่นเร็วกว่าปกติจำเป็นต้องได้รับการรักษา เนื่องจากการเข้าสู่วัยสาวที่เร็วกว่าปกติ จะส่งผลกระทบต่อทั้งร่างกาย การเจริญเติบโต แล้วก็สภาวะจิตใจของเด็กค่ะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับการเข้าสู่วัยสาวเร็วกว่าปกติมันคืออะไร วัยแรกรุ่นหรือวัยสาวนะคะ ก็คือช่วงเวลาในการเข้าสู่วัยที่มีความสามารถในการเจริญพันธุ์ค่ะ ในภาวะปกติแล้วนะคะ เด็กหญิงเนี่ยจะเข้าสู่วัยแรกรุ่นในช่วงอายุประมาณ เก้าถึงสิบสอง ปี ส่วนในเด็กชายนะคะ จะเข้าสู่วัยแรกรุ่นในช่วงอายุประมาณ สิบถึงสิบสอง ปี ถ้าหากว่าเด็กผู้หญิงคนไหนนะคะ มีหน้าอกก่อนอายุ แปด ปี มีประจำเดือนก่อนอายุ สิบ ปีและเด็กผู้ชายนะคะ ถ้าหากว่ามีลักษณะทางเพศ ได้แก่ลูกอัณฑะที่ใหญ่ขึ้นก่อนอายุ เก้า ปี นั่นแสดงว่าเข้าสู่วัยแรกรุ่นเร็วกว่าปกติ สาเหตุที่ทำให้เด็กเป็นสาวก่อนวัยนะคะ ก็ได้แก่ หนึ่ง นะคะ อาจจะเกิดจากการที่ต่อมใต้สมองนะคะ หลั่งฮอร์โมนโกนาโดโทรปิน มากระตุ้นให้รังไข่ผลิตฮอร์โมนเพศหญิง หรือฮอร์โมนเอสโตรเจน สาเหตุเนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ ว่ามันเกิดจากอะไร แต่ก็มีสาเหตุส่วนน้อยนะคะ อาจจะเกิดจากมีเนื้องอกในสมอง หรือมีโรคบางโรคที่เกิดขึ้นใกล้ๆกับสมอง ที่ทำให้สมองเกิดการกระทบกระเทือนได้ค่ะหรือสองนะคะ อาจจะเกิดจากการที่รังไข่สร้างฮอร์โมนเพศหญิง หรือฮอร์โมนเอสโตรเจนขึ้นมาเอง อาจจะเกิดจากความผิดปกติของรังไข่ ต่อมหมวกไตหรือต่อมไทรอยด์ เช่นมีเนื้องอกบางชนิดเกิดขึ้นที่อวัยวะต่างๆเหล่านี้นะคะ จึงทำให้รังไข่เนี่ยสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนขึ้นมาก่อนวัยอันควร และนอกจากปัจจัยทั้งสองอย่างแล้วนะคะ จากการศึกษานะคะยังพบว่าสาเหตุที่ทำให้เด็กหญิงนะคะ เข้าสู่วัยสาวเร็วกว่าปกตินะคะ ก็อาจจะมาจากพันธุกรรม สิ่งแวดล้อม อาหาร และพฤติกรรมการดูแลสุขภาพค่ะ และปัจจัยด้านอาหารนะคะ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นอันตรายมากมายอะไรนะคะ แต่อาหารที่เด็กรับประทานทุกวันเนี่ยแหละค่ะ มีอิทธิพลอย่างมากต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการด้านร่างกายของเด็ก แล้วการที่เด็กเป็นสาวก่อนวัย มันจะส่งผลกระทบอะไรบ้างกับเด็ก มันจะมีผลกระทบอยู่สองอย่างค่ะ คือหนึ่งนะคะ ผลกระทบด้านร่างกาย กับสองก็คือผลกระทบทางด้านจิตใจกับเด็กผลกระทบทางด้านร่างกายก็คือจะทำให้เด็กนะคะ เตี้ยกว่าปกติเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ เพราะในช่วงที่เป็นเด็กนะคะ แล้วฮอร์โมนมันหลั่งเร็วกว่าปกติ ฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยจะไปกระตุ้นทำให้เด็กโตเร็ว แล้วก็สูงกว่าเพื่อนในวัยเดียวกัน แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็ทำให้กระดูกปิดเร็วกว่าเด็กวัยเดียวกัน ดังนั้นนะคะ ระยะเวลาการเจริญเติบโตจึงสั้นกว่าคนทั่วไป จึงทำให้เด็กนะคะ เตี้ยกว่าปกติเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ และเมื่อเข้าสู่วัยสาวเร็ว ก็จะทำให้เด็กมีประจำเดือนเร็วซึ่งผลที่ตามมาก็คือมีปัญหาในการดูแลสุขภาพตัวเองในการเป็นประจำเดือนก่อนวัยอันควร ซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้นะคะ มีผลต่อสุขภาพของเด็กจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขค่ะ และสองนะคะ ปัญหาทางด้านจิตใจต่อตัวเด็กค่ะ เนื่องจากเด็กนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างไปจากเพื่อนในวัยเดียวกัน จึงอาจจะทำให้รู้สึกอับอาย หรือถูกเพื่อนล้อ เช่น มีหน้าอกเร็ว มีประจำเดือนเร็ว ตัวโตกว่าเพื่อนในวัยเดียวกัน จนอาจจะทำให้เด็กนะคะ เกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง เก็บตัว ขี้อาย หรือถึงขั้นไม่อยากไปโรงเรียน และสรีระที่เป็นสาวอาจนำไปสู่การล่อลวงได้ง่ายขึ้น จากกรณีของน้องคนนี้นะคะ ที่เริ่มเข้าสู่การเป็นสาวตั้งแต่อายุ หก ขวบ และสาเหตุน่าจะมาจากอาหารที่รับประทานเป็นประจำ ก็อยากจะเตือนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ว่าให้ช่วยกันดูแลเด็กๆของเราด้วยนะคะ เพราะในปัจจุบันนะคะ พบว่าเด็กๆเข้าสู่ภาวะเป็นสาวเร็วก่อนวัยกันเยอะมากขึ้นค่ะ ซึ่งความผิดปกตินี้นะคะ ส่งผลกระทบทั้งทางด้านร่างกาย แล้วก็จิตใจของเด็ก ควรหันมาควบคุมดูแลอาหารที่เด็กๆรับประทานเป็นประจำนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยได้รับประทานอาหารที่ครบถ้วน ห้า หมู่ มีความหลากหลาย ไม่มากเกินไปนะคะ โดยเฉพาะในปัจจุบันนะคะ อาหารฟาสต์ฟู้ดซึ่งเป็นที่นิยมสำหรับเด็กๆมาก ดูแลให้เด็กนะคะ ได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ ฮอร์โมนต่างๆจะได้หลั่งเป็นปกติมากขึ้นค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย